นี่นะครับ วันนี้ผมก็ได้เลนส์ตัวนี้มาเพิ่งส่งมานะฮะ แกะเลย แต่ว่าก็คิดได้ว่าน่าจะเอามาบอกคนที่ยังไม่ค่อยรู้ระยะกับการเดิน vlog เท่าไหร่นะฮะ ผมก็ผิดพลาดมากับตัวเองละ คิดว่า 35 เนี่ย น่าจะเป็นเลนส์ที่ vlog ได้ด้วย ถ่าย normal ได้ด้วย กับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ยี่ห้อเดียวกัน Viltrox นะครับ Viltrox เนี่ยเป็นมาแรก ๆ เลยเขาผลิตเลนส์สำหรับพวก third party ก็คือเอามาใส่กับกล้อง Sony ได้นะครับ อย่างเช่นเลนส์ Canon เอามาใส่กับเมาส์ของ Sony ได้ ซึ่งทำให้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเลนส์ Sony นี่อาจจะมีราคาสูงนิดนึง แต่ถ้าได้มาก็มาทำให้มันประหยัดงบได้นะครับ ผมจะไม่ค่อยเป็นคนที่ใช้ของเพราะอาจด้วยงบด้วยนะฮะผมไม่ได้มีงบอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะใช้เลนส์ที่เท่าที่มีกำลังเงินซื้อไหวนะครับ มาทำงานมาถ่ายงานนะครับ นี่ก็จะเป็นเลนส์35 นะครับ ส่วนเลนส์ที่ซื้อมาใหม่เนี่ยจะเป็นเลนส์20 f 2.8 ของ Viltrox นะครับทำไมผมซื้อ Viltrox เพราะว่าผมเคยใช้อะแดปเตอร์ของเขาแล้ว แล้วมันโอเค มันใช้ได้จนถึงทุกวันนี้เลยอะนะครับ ก็ยังไม่พังนะครับลองมาแกะดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเลนส์16 35 นะฮะ เลนส์ไซส์น้ำหนักก็เยอะอยู่นะ ผมว่าเลนส์ที่ผมได้มาวันเนี้ยตัวเนี้ยนะครับข้อมูลเบื้องต้นก็ใบ blade ทั้งหมด 11 blade หรือ9 blade วะ เอ๊ะจำผิดเปล่าวะ <laughs> ข้อมูลไม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะมันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างเล็ก โอ้ f 2.8 นะครับ เฮ้ย เบอร์ใช้ได้นะ ดูนะครับ โอ้ โฟกัสได้ เขาเคลมมาว่าระยะโฟกัสได้ที่ประมาณ19 เซนนะ 19 เซน ได้อยู่ โฟกัสได้ ไม่ช้านะ ถือว่าดีเลย ได้อยู่ ถ้าเดิน vlog ก็น่าจะ ถ้าเราแบบเดิน vlog ก็น่าจะได้กว้างอยู่นะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ ผมถือกล้องนะครับ แล้วก็ มือซ้ายนะครับ ถือกล้อง อยู่ระยะนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจว่า มันหลุดเฟรมหรือเปล่า มันกว้างขนาดไหน แต่คงไม่น่าจะหลุดเฟรมหรอก 20 มิลนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ผมก็ถ่ายอะไรไร้สาระแถวบ้านนี่แหละครับ <laughs> เพื่อทดสอบเลนส์ดู ความชัดของสีแล้วก็ระบบโฟกัสเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนว่า ถ้าตั้งแต่ F ลึกๆไปอ่ะ F น่าจะ F8 นะครับ F ที่แคบๆเนี่ย มันจะค่อนข้างโฟกัสช้าแล้วก็มีโฟกัสหันอยู่นิดๆนะครับสำหรับใครที่แต่ส่วนมากอ่ะถ้าไปใช้ส่วนมากจะเปิด f 2.8 กันอยู่แล้วนะครับ นอกจากว่าเอาไปถ่าย landscape แบบ ถ่ายดาวอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะถ่ายลำบากนะฮะยิ่งแสงไม่ค่อยมีโฟกัสน้อยด้วยเนี่ย แต่ตอนนี้ผมเมื่อยมือละ <laughs> เพราะว่า ปกติจะใช้กล้องที่อะไรอะ ที่เป็นกล้อง Action Cam หรือ ลักษณะคล้ายๆ Osmo อ่ะมันก็จะเบาแต่เอาเนี่ยมาบอกแต่ว่าผมไม่ได้บอกยาวๆนะฮะเหมือนแบบนี้ผมจะบอกคุยแค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านอกจากเรื่องโฟกัสแล้ว ผมว่ามันเป็นเลนส์ที่ โฟกัสเงียบเพราะมันเป็นมอเตอร์ STM คล้ายๆของที่เขาใช้มอเตอร์ STM นะฮะถ้าเป็นเลนส์50 ของซัมยังที่ผมใช้อยู่เนี่ย เวลาที่ถ่ายวิดีโอมันจะมีเสียงโฟกัส ของมอเตอร์ เข้าไปอยู่ในวิดีโอด้วยอันนั้นผมก็ ไม่ค่อยชอบนะครับแต่ปกติถ่ายแบบ ไม่ใช่ vlog อยู่แล้วไอตัวเลนส์50 ก็จะเป็นถ่ายแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ ถ่ายเก็บช็อต pack shot ไปง่ายๆนะครับแล้วไปใส่เพลงเอาแต่อันเนี้ย รู้สึกว่าไม่มีเสียงเลยนะครับไม่มีการขยับของ มอเตอร์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูภาพแล้วกันเดี๋ยวอยากดูภาพด้วยว่ามันเหลือพื้นที่บนล่างขนาดไหนนะครับ
และนี่ก็คือภาพที่ได้มานะครับ ภาพนี้ชัดเจนตรงที่ ผมชอบตรง ขอบภาพนะครับ คมอยู่นะฮะ ไม่เบลอไม่มี วุ้นๆให้เห็นนะครับ chromatic ก็ดีนะครับ ไม่เห็น หรือว่าใช้ได้เลย ภาพนี้เปิด 2.8 นะฮะ ก็คม กลางภาพนี่คมแบบ คมดีมากเลยฮะ และนี่โฟกัสใกล้มากเลยที่เขาเคลมกันไว้ว่าประมาณ 19 เซนติเมตรนะครับ ถือว่า ผมว่ามันใกล้กว่า 19 นะ ถ้าจริงๆอ่ะ ส่วนอันนี้ก็ โฟกัสที่ตานะครับ แล้วก็ recompose เอา ส่วนต่างก็จะเบลอเบลอมากยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเบลอมากนะฮะส่วนที่มีปัญหาก็จะเป็นระยะนี้ครับ อันนี้ผมเปิด F อยู่ที่ F9 นะครับF8 นะฮะ ตัวนี้โฟกัสช้าโฟกัสถึง2ครั้ง นะครับสำหรับคนที่ถ่ายภาพนิ่งนะ เปิด F แคบๆเนี่ยผมว่าจะมีปัญหาเรื่อง การโฟกัส ผมไม่แน่ใจว่าเวลาถ่ายวิดีโออ่ะ มันก็ไม่น่าจะ เป็นวืดวาดวืดวาดหรือเปล่านะ อันนี้ยังไม่ได้ลองที่ F8 ในการถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่า ผมก็อยากได้มิติข้างหลังอ่ะที่มันเบลอๆมี bokeh อะไรประมาณนั้น โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเลนส์ที่ ประหยัดใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ได้แบบ ถ้าทำงานเหรอผมว่า น่าจะทำได้อยู่แหละถ่าย landscape แบบ ที่ไม่ต้องรีบมากอะไรมากอ่ะผมว่าใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปทำงานดู นะครับ นี่ภาพนี้ดีเลยผมชอบเนี่ยความคมอะไรของมันเนี่ย โอเคลองพิจารณาดูนะครับสำหรับใครที่เอาไปถ่ายภาพนิ่งก็ ผมว่าตั้งแต่ 2.8 f4 f5.6 อะไรไม่มีปัญหานะครับแต่พอ f แคบๆเนี่ยมันจะโฟกัสช้านิดนึงแต่สำหรับใครที่ใช้ f แคบๆอยู่แล้วผมมองว่า ก็ไม่ได้รีบนะน่าจะเป็นงานที่แบบ ถ่ายแบบใช้เวลาได้นะครับแต่ถ้าวิดีโอเนี่ย แนะนำเลยว่าเสียงมอเตอร์ไม่มีนะฮะโฟกัส ที่ 2.8 เนี่ยเร็วแล้วก็สีสันอย่างที่เกรดให้ดู แล้วนะครับว่า มันโอเค ใช้กับ A7 Mark III นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็มาแนะนำ เลนส์สำหรับราคาประหยัดนะฮะ Viltrox